สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ <coughs> วันนี้จะพามาดูการซ่อมโอเวอร์ฮอลเกียร์ออโต้นะครับ <coughs> ก็จะมา พามาดูเรื่องของ สมองเกียร์นะชุดควบคุมไฮดรอลิกภาษาช่างเราเรียกว่าสมองเกียร์ <coughs> ไอ้เจ้าสมองเกียร์นี่แหละนะเป็นตัวสำคัญที่เวลาเราถอดแล้ว ส่วนมากพวกเช็ควาล์วลูกปืนนะ ร่วงปุ๊บก็ไม่รู้จะหาใส่ยังไง นะไม่รู้ว่าจะไปตามว่ามัน เม็ดนี้อยู่รูไหนนะอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเห็นตามภาพนี้มันเป็นของ A750E นะก็เป็นของพวก Fortuner ปี 2012 อ่ะนะ อันนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันก็เป็นภาพในสมองเกียร์ <coughs> จะเอาสมองเกียร์นะหรือ ภาษาตำราก็คือเรื่องของชุดควบคุมไฮดรอลิกก็คือตัวนี้นะ อันนี้มีหลายมือเนี่ยนะเวลาเขาถอด เวลาเราเปิดฝาอ่างนะถอดออกมาปุ๊บแล้วก็คลายน็อตนะออกมาทุกตัวเลยนะครับ เพราะชุดนี้มันจะยึดติดกันอยู่ เป็นชุดของมันอยู่แล้ว นะถ้ากลัว มันแยกออกจากกันก็ คาน็อตไว้สักตัว หรือ2ตัวหัวท้าย นะครับ แล้วก็ยกเอาชุดสมองเกียร์ตัวนี้ออกมา ทีนี้พอยกออกมาปุ๊บนี่แน่นอนเลยครับมันจะมีสปริงอยู่ตัวหนึ่งเป็นเช็ควาล์วนะมันจะ ร่วง พอร่วงปุ๊บก็หาที่ใส่ไม่เจอ คลิปนี้สั้นๆก็เลยจะเอาตัวนี้มาไว้ให้ดูก็แล้วกันนะครับ <coughs> ไอตัวที่มันหลุดยังไงตัวไหน นะครับตัวนี้ที่เราคุยกันเรื่องสมองเกียร์นะ สมองเกียร์ ทีนี้พอเราเอาชุดควบคุมไฮดรอลิกหรือสมองเกียร์ออกมาปั๊บนะครับ มันก็จะมีเช็ควาล์วตัวหนึ่งมันหลุดออกมา เดี๋ยวเรามาดูเช็ควาล์วตัวนั้นอยู่ตำแหน่งไหน ก็คือตัวนี้นะ ที่มองเห็นเฉพาะเม็ดลูกปืนตัวนี้เห็นไหมครับ ฝั่งข้างบนนี้มันก็คือสมองเกียร์นี่ก็คือฝั่งที่ติดอยู่ที่เสื้อเกียร์ ตัวนี้เป็นเช็ควาล์วนะครับ ให้ดูหน้าตามันนะร่องมันจะอยู่ในร่องนี้ นะครับและไอ้ร่องนี้มันก็ถ้าเราเอาตัว สมองเกียร์ มาประกบก็คือไอ้ตัวเม็ดลูกปืนตัวนี้ นะ เห็นนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นนะครับคมๆนี่นะ เวลาเรา อันนี้ด้านบนก็เป็นสมองเกียร์ก็คือมันประกบอยู่ที่รูนี้ รูนี้ เห็นไหม รูนี้ นี่ตัวเช็ควาล์วเมื่อกี้นี่ลูกปืนเมื่อกี้เห็นไหมปิดอยู่ที่รูนี้ที่สมองเกียร์ เพราะฉะนั้นก็มี หลายคน นะที่ไม่เคยถอดออกมาปุ๊บ ก็จะเจอคำถามนี้ถามผมบ่อยครั้งนะ ถามอาจารย์วิสิทธิ์สอนซ่อมเกียร์ออโต้ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ให้ความรู้กันไปนะครับ นะอย่างคลิปนี้เราก็ทำไว้ให้ดูเผื่อ มันเป็นประโยชน์สำหรับช่าง นะหรือสำหรับ ใครคนใดคนหนึ่งที่อยากจะรื้อถอดสมองเกียร์ครั้งแรก นะก็ลองถอดดูแต่สมองเกียร์นี่ถอดไม่เป็นก็อันตรายนะครับอย่างที่บอกนะครับเม็ดลูกปืนร่วงก็จบเลย เพราะอะไรเพราะไม่รู้จะหาวิธีใส่ยังไงตอนนี้ มี ในเพจกลุ่มช่างซ่อมเกียร์ออโต้ที่ถามอาจารย์มานะครับ ก็มาดูในวงจรโทษทีมาดูในภาพในวิดีโอที่อาจารย์กำลังจะแนะนำนี้ก็แล้วกัน นะเพราะบางทีเวลาเราคุยกันแล้วไม่รู้ว่าอาจารย์ดูยังไงเม็ดลูกปืนยังไงแบบไหนยังไง อยู่รูไหนยังไง <coughs> ก็เลยเห็น เพื่อนๆถามมานะ ก็อยากจะให้ความรู้ไปนะครับ ก็เลย ทำให้คลิปนี้เกิดขึ้นนะทำให้คลิปนี้เกิดขึ้น ทีนี้ <coughs> พอเราถอดแยกออกมาปุ๊บนะครับมันก็จะเป็นสมองเกียร์ที่ถูก เปิดออกแล้วเม็ดลูกปืน หายไปไหนไม่รู้ที่ว่าเมื่อกี้ก็คือ มาดูภาพนี้ก็แล้วกันภาพนี้ผมให้เขา ถอดออกเรียบร้อยแล้วคือแยกออกจากกันมาเรียบร้อย ก็เลยจะเอามา เราให้เราฟังกันแล้วกันนะครับ <coughs> อันดับแรกเลยนะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเม็ดลูกปืนอยู่ตรงไหน นะ ให้เราสังเกตดูร่องนี้ก็แล้วกันนะครับเห็นไหมครับภายในเม็ดดำๆเนี่ยก็คือเช็ควาล์ว เห็นไหมครับเม็ดดำๆก็คือเช็ควาล์วนะ มันจะลักษณะร่องที่มีเม็ดลูกปืนอยู่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับรูปร่างหน้าตาของมันแล้วก็มี รู orifice เล็กๆรูทางเดินน้ำมัน นะให้น้ำมัน บายพาสไปนะครับ เพราะฉะนั้นให้สังเกตดูทุกร่องที่มีลักษณะหน้าตาแบบนี้มันจะมีเม็ดลูกปืนอยู่เม็ดลูกปืนเช็ควาล์วอยู่นะครับ บางรุ่นก็เป็นคล้ายๆกับพวกสักหลาดนะครับบางรุ่นก็เป็นโลหะก็แล้วแต่แต่ละค่ายอย่างร่องนี้เห็นไหมครับ ก็มีเม็ดลูกปืนอยู่เหมือนกัน แต่ผมเรียกว่าเม็ดลูกปืนก็เช็ควาล์วดีกว่านะ เช็ควาล์วตัวนี้นะครับ มันก็จะหน้าตามันเหมือนกันเห็นไหมครับ ลักษณะที่มีร่องแบบนี้ ทุกตัวมันจะมีเม็ดลูกปืนหรือเช็ควาล์วอยู่ นะครับ นะ หรือไปดูอีกสักตัวนะนี่ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็เป็นร่องเหมือนกัน หน้าตาเป็นสี่เหลี่ยมแล้วร่องเล็กๆจะมี เม็ดลูกปืนอยู่ หรือตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมครับ หรือจะเป็นตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมครับ นะ หรือตัวนี้ เห็นไหมครับมันจะมีเม็ดลูกปืนอยู่หน้าตาแบบนั้นนะใช่หมดเลยพวกนี้นะครับ นะ <coughs> ทีนี้พอเราสังเกตแบบนั้นปุ๊บ นะครับตรงนี้มันจะมีแผ่นเหล็ก มาปิดครอบอยู่อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมไอ้แผ่นเหล็กตัวนั้นนะก็จะมีรูเล็กๆไอ้รูเล็กๆกับรูใหญ่มันก็จะมาตรงกันกับรูพวกนี้พวก orifice พวกนี้นะครับ พวกเช็ควาล์วเนี่ยที่เราได้คุยกันไปเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ มันจะตรงกันทุกรูเลย เพราะฉะนั้น ที่แผ่นเหล็กตัวนั้นนะมันจะเห็นรอยสึกของมันเกิดขึ้นก็คือเป็นรูป taper ใช่ไหม เป็น taper เพราะลูกปืนเช็ควาล์วเวลามันทำงานมันก็ป๊อกไปป๊อกมาแป๊กไปป๊อกมานะที่มีบางคนบอกว่าเข้าเกียร์ จอดรถพยายามจะไปปลดเกียร์บ่อย เดี๋ยวเกียร์มันพังมันไม่ถึงขนาดพังหรอกครับพวกนี้ก็ ทำงานไปตาม หน้าที่ของมันนะ แล้วถ้ามันพังง่ายขนาดนั้นก็ไม่ต้องซื้อมาขับแล้วรถยนต์นะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยสำหรับ ชุดควบคุมไฮดรอลิก ชุดควบคุมไฮดรอลิกมันก็มีฝาบนฝาล่างตรงกลางฝาบนฝาล่างก็เป็นแผ่นเพจ นะครับแผ่นเหล็ก เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะถอด คุณก็บีบข้างใดข้างหนึ่งของแผ่นเหล็กติดกันไว้อีกข้างหนึ่งก็วางไว้ที่พื้นแล้วยกออกลูกปืนมันก็จะตกอยู่ในร่องแบบนี้แหละครับ อย่าเอาตัวนี้ขึ้นข้างบนถ้าเอาตัวนี้ขึ้นข้างบนปุ๊บคุณยกตัวนี้ขึ้นข้างบนก็นั่นแหละครับแต่พวกนี้ก็ร่วงกระจายเลย งั้นก็เราก็บีบข้างใดข้างหนึ่งที่เป็นแผ่นเหล็กติดกับฝาด้านบนไว้แล้วเอาข้างนี้ลงข้างล่าง แล้วก็ยกออกหลังจากนั้นก็เอาตัวที่บีบเมื่อกี้พลิกไปอีกด้านหนึ่งลงไว้ที่พื้นแล้วก็ยกกับแผ่นเหล็กออก อันนี้เป็นเทคนิคนะเป็นเทคนิค ถ้าใครได้ฟังคลิปนี้แล้วต่อไป จะไม่มีปัญหาเรื่องถอดแล้วเม็ดลูกปืนร่วง นะ เม็ดลูกปืนเช็ควาล์วตรงนี้ร่วง หรือถ้าร่วงแล้วก็ตามหามันเจอว่ามันจะอยู่รูไหน นี่คือเทคนิคของมันนะ ก็ให้ไว้นะมันก็ จะได้เป็นแนวทางง่ายๆนะ หลังจากถอดออกมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับล้างทำความสะอาด บางทีพวกวาล์วสกรูมันติดตาย มันเคลื่อนตัวเคลื่อนไม่ได้ปุ๊บมันก็จ่ายน้ำมันไปไม่ได้ นะไอตัวสมองเกียร์ตัวนี้นะครับ มันก็จะมี solenoid เกียร์แล้วก็มีวาล์วสกรู วาล์วหลอดใต้ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนเปิดช่องทางน้ำมัน เข้าไปยังชุดคลัตช์ชุดเบรก ของแต่ละเกียร์ ตามตำแหน่งเกียร์ที่เขาออกแบบไว้ รถยนต์ทุกคันนะครับที่ตกน้ำจมน้ำถอดออกมาล้างนะครับ อย่างเมื่อล่าสุดนี้ก็ มีคำถามมาเมื่อ สักตอน บ่าย 3 โมงมั้ง ของวันนี้นะฮะ <coughs> อาจารย์ประกอบไปเรียบร้อยแล้วเกียร์ถอยหลังไม่ทำงานเฮ้ยเดินหน้าทำงานไหมเดินหน้าทำงานเหมือนกัน แต่เกียร์ถอยหลังไม่ทำงาน ถ้าเรามั่นใจว่าชุดเกียร์ถอยหลังชุด O-ring คลัตช์ลูกสูบอะไรพวกนั้นเราเปลี่ยนดีหมด ก็เลยถามต่อไปว่า พี่เช็ค solenoid ยังเช็คถ้าเช็ค solenoid ดีหมด มันก็ขยับเข้าไปที่ ชุดสมองเกียร์ นะ สมองเกียร์ไม่ได้เปิดออกมาล้างก็ติดขัดได้ก็ไปถอดล้าง นะพี่เขาก็ไปถอดล้างถอดล้างเสร็จเรียบร้อยก็ประกอบกับคืน ก็โทรมาบอกอาจารย์ครับขอบคุณรถวิ่งได้ปกติแล้ว ก็เราก็ก็ดีใจที่ ซ่อมแล้วจบนะครับ <coughs> มันก็ไม่มีอะไรก็มีอยู่ประมาณนี้ถ้าเราไล่พวก mechanic ดีหมดต่อไปก็เป็นเรื่องของกล่อง ECU นะกล่อง ECU เราต้องไปเช็คมัน ตอน solenoid มัน on มัน off มันมีไฟออกมาไหม เอารถขึ้นห้อยดูนะครับนะมันจะมีตารางเกียร์อยู่ ถ้าเรามีตารางเกียร์แล้วก็จะทำตามนั้นนะก็จะใช้ได้นะครับ นะเพราะไอ้ตัวพวกไอ้ตัวสกรูวาล์วอะไรพวกนั้นนะที่ผมบอกว่ามันติดขัดหน้าตาเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นของ Fortuner นะครับพวกนี้นะครับ ที่มันติดขัด ถอดออกมาล้างทำความสะอาด ให้ดีก็แล้วกันนะครับ <coughs> นะสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับผมอาจารย์wisit boonsom ก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ ชุดซ่อมโอเวอร์ฮอลเกียร์ออโต้ ชุดควบคุมไฮดรอลิกหรือภาษาช่างเขาเรียกว่าสมองเกียร์ สมองเกียร์นั่นเองนะครับ หรือถ้าอยากจะเรียนรู้อย่างละเอียดเลยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของ เขาเรียกว่างานซ่อมโอเวอร์ฮอลเกียร์ออโต้มาแรงนะ ตอนนี้มันก็มีช่างก็หลายคนครับที่มาเรียน ผมก็สอนให้เป็นคอร์สพิเศษนะครับก็ติดต่อมาเรียนได้เลยนะครับ รุ่นพี่ที่เรียนจบไปก็มีหลากหลายนะ ก็ประสบความสำเร็จนะครับส่วนพวกอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆประกุงประเก็น ชุดซ่อมซีโนลิงลูกสูบ นะเข็มขัดสมองเกียร์อะไรพวกนี้ก็เราก็มี จำหน่ายอะไหล่ให้นะครับก็ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ทั้งเกี่ยวกับพวกอะไหล่ด้านอะไหล่ผมก็มีให้พร้อมช่วยให้บริการก็ส่งทั่วไทยนะครับ ก็ติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ อันนี้ก็ให้ตัวนี้ไว้เผื่อบางคนจำไม่ได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0815140369 หรือท่านจะติดตามดูพวกเพื่อนๆกันที่มาเรียนวายสายไฟเรียนซ่อมโอเวอร์ฮอลเกียร์ ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ครับ www.wiring-jz.com นะครับหรือจะ add ไลน์ส่วนตัวผมมาก็ add ไลน์มาได้นะครับ wiring-jz89 ID ไลน์นะครับ wiring-jz89 ก็ติดต่อมาจองที่เรียนได้สำหรับคลิปนี้สั้นๆก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ